สวัสดีครับวันนี้กลับพบกับ Porjai Rider นะครับผมนะฮะคลิปนี้นะครับก็จะมาพูดคุยกันหน่อยละกันนะครับ เนื่องจากเนี่ยทาง Harley Davidson เนาะมีการเปิดคลิปออกมานะครับ A Dawn of a New Era นะครับ รุ่งอรุณแห่งยุคใหม่นะครับ เราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับ แต่ ก่อนหน้านี้เนี่ยที่ผมทำคลิปอัปเดตไปนะครับใน Harley Davidson 2024 เนี่ย ซึ่งขาดไปอยู่ 2 รุ่นนะครับนั่นคือรุ่น Street Glide กับ Road Glide ซึ่งไม่มีข้อมูลในหน้าเว็บนะซึ่งก็ทำให้ผมเนี่ยคาดเดานะครับได้ว่าเจ้าตัว Street Glide กับ Road Glide เนี่ยน่าจะมีการปรับเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างนี่แหละครับผมก็ยังไม่แน่ใจว่าเขาทับเปลี่ยนอะไรหรือเปล่าเนาะแต่ผมเชื่อว่าต้องมีการเปลี่ยนแปลงแล้วแหละ ถ้าไม่งั้นเนี่ยเขาคงเปิดมาแล้วแหละว่าเจ้าสองคนนี้เนี่ยมันมีสีอะไรบ้างมีความแตกต่างอะไรบ้างนะฮะเนาะแต่ณปัจจุบันเนี่ยมันยังไม่มีนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งคือ Harley Davidson เนี่ยก็ประกาศแล้วครับว่าในวันที่ 24 มกราคม 2567 นะครับ เวลาประมาณ 5 ทุ่มบ้านเรานะครับประเทศไทยก็จะมีการเปิดเผยออกมาเนี่ยครับไม่รู้ว่าคืออะไรนะฮะแต่ในรูปในอะไรเนี่ยมันเป็นรถ ทรงแนว Street Glide แล้วก็ทรงแนว Road Glide นะครับก็เป็นการคาดเดาของผมอีกนั่นแหละครับว่า ก็จะมีการเปิดตัวรุ่นใหม่ นะครับ บวกกับข้อมูลที่มีณตอนนี้เนี่ยเจ้าตัว Street Glide กับ Road Glide เนี่ยมันไม่มีข้อมูลเรื่องของสีมาให้เราชม ก็เป็นการสันนิษฐานได้ว่าน่าจะมีการปรับปรุงแล้วก็ปรับเปลี่ยน รูปลักษณ์ของมันใหม่นะฮะแต่จะเปลี่ยนไปได้แนวทางไหนเนี่ยก็ยังตอบไม่ได้นะครับ แต่เรามีข้อมูลอยู่นะครับก็คือในปี 2023 นะครับมีการเปิดตัว New CVO นะครับซึ่ง CVO 2 รุ่นนี้เนี่ยก็จะมี CVO Street Glide นะครับแล้วก็ CVO Road Glide ถึงจะบอกว่ารูปลักษณ์รูปทรงเปลี่ยนโฉมใหม่หมดทุกอย่างนะครับแต่ยังคงมีความแบบความเป็น Street Glide ก็คงเป็นความเป็น Street Glide อยู่เป็นหน้ากากแบบเหมือนปลากระเบน Road Glide ก็ยังคงมีความเป็นทรงแบบแนว Road Glide อยู่แต่ไอตัว fairing ตัวรูปลักษณ์รูปทรงมันเนี่ยมันเปลี่ยนไปใหม่หมดแทบทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไฟเป็น LED ทั้งหมดนะครับ เรื่องของหน้าจอนะครับหน้าปัดเรือนไมล์ก็เป็น LED Touch Screen ด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องของเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ 121 cubic เป็น VVT วาล์วแปรผันด้วยนะอันนี้คือแม่งใหม่หมดทุกอย่างนะครับอาจจะมีเรื่องของตัวโครงสร้างหรืออะไรเงี้ยก็ยังคงใช้ของตัวเดิมอยู่เปลี่ยนใหม่หมดซึ่งมันทำให้ผม คาดเดาแล้วก็คิด วิเคราะห์นะครับในส่วนตัวของผมนะครับของทาง Porjai Rider นี่แหละว่าเจ้าตัว Street Glide แล้วก็ Road Glide ในปี 2024 เนี่ย อาจมีความเป็นไปได้นะครับที่จะ มีการปรับโฉมให้มันคล้ายกับเจ้าตัว CVO Street Glide แล้วก็ Road Glide ในปี 2023 ก็ได้นะ ก็เนี่ยหลักๆเนี่ยผมคาดเดาได้เลยนะครับว่า อย่างแรกเลยนะครับ Street Glide กับ Road Glide เนี่ย อาจจะเป็นไปได้นะครับที่เขาจะมีการเปลี่ยนโฉม ให้เหมือนกับเจ้าตัว CVO ในปี 2023 ซึ่งต้องบอกว่าถ้าเปลี่ยนมาแนวนั้นเนี่ยโหสวยมากเลยนะ ไฟหน้า LED ไฟท้ายแบบ LED จอมีจอ LED Touch Screen โอ้โหโคตรเท่นะฮะ แล้วก็ใช้เครื่องยนต์บล็อกเดิมก็อาจจะเป็นไปได้ หรือ อาจจะเป็นรูปลักษณ์รูปทรงเดิมนะครับ เปลี่ยนแค่เครื่องยนต์นะครับ เอาเครื่องยนต์บล็อกใหม่ล่าสุดที่เขามีเนี่ย 121 cubic เนี่ยวาล์วแปรผัน VVT เนี่ยครับมาใส่เข้าไป อันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ เพราะว่าเรื่องกฎหมายเรื่องค่ายูโรอะไรต่างๆเนี่ยมันเริ่มแบบบีบบังคับเข้ามานะครับทำให้ ค่ายรถเนี่ยอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนเครื่องยนต์ให้มีค่าไอเสียที่มัน ถูกต้องตามกฎหมายที่เขากำหนดอัปเดตล่าสุดนั่นเองนะครับ อาจจะเป็นไปได้ แต่ถ้าถามผมโดยภาพรวมนะครับ เป็นไปได้มากๆเลยที่เขาจะทำรูปลักษณ์รูปทรง แล้วก็พร้อมกับเครื่องยนต์บล็อกใหม่เนี่ย ให้มาอยู่ในตัว Street Glide แล้วก็ Road Glide ในปี 2024 นะครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นการแบบคาดเดานะดูจากคลิปวิดีโอ แล้วก็ดูจากข้อมูลต่างๆในต่างประเทศอะไรเงี้ยก็อาจจะมีความเป็นไปได้นะครับ แต่ทั้งนี้ก็ต้องรอติดตามชมนะครับ หรือถ้ามีแบบอัปเดตมาเรื่อยๆเนี่ยผมก็จะพยายามอัปเดตหน้าเพจนะครับเพจ Porjai Rider ของผมนะฮะ ก็ใครที่กำลังสนใจแล้วก็รออยู่ ใครที่แบบ อยากได้ Harley Davidson แบบทรง CVO ในปี 2023 แต่ว่าเราไม่แบบทุนทรัพย์ไม่ถึงอะไรเงี้ย เจ้าตัวนั้นน่ะ CVO 2023 อ่ะ ก็ 3 ล้านนะครับคุณผู้ชม ใครจะไปซื้อไหวถูกไหม <laughs> ก็มีคนซื้อไหวแหละ แต่แบบถ้าแบบคนโดยทั่วไปอ่ะมันน้อยมากที่แบบ จะซื้อนะฮะผม3 ล้านน่ะต้องเหลือจริงๆนะครับ แต่ถ้ามีความเป็นไปได้ในปี 2024 Street Glide แล้วก็ Road Glide ทำโฉมแบบใหม่ออกมาเหมือนตัว CVO 2023 นะแล้วราคาเนี่ย ย่อมเยาวหน่อยนะครับ ก็มีความเป็นไปได้ที่คนกลุ่มลูกค้าเนี่ยเขาอาจจะ สามารถจับต้องได้นะครับ ประมาณนี้นะฮะก็ต้องรอติดตามดูนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไร แต่ผมเชื่อว่าเขาฮาร์เลย์เขาเปิดมาแบบนี้ มันเป็นไปได้สูงนะครับ ที่เขาจะ เปลี่ยนแปลงแล้วก็พัฒนา เจ้าตัว Street Glide แล้วก็ Road Glide เนี่ยให้มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะฮะเพราะมันเป็นรถที่ยอดนิยมมากๆเลยนะคุณผู้ชม เพราะแบบใครที่ขี่ฮาร์เลย์ไม่ว่าจะเริ่มต้นจาก Sportster มา Softail หรืออะไรก็แล้วแต่สุดท้ายก็ต้องไปจบที่ touring กันหมดอะ แล้ว touring ก็มีอยู่แค่ Street Glide กับ Road Glide นะครับ ต่อให้มีแบบเจ้าตัว Street Glide ST Road Glide ST มา มันก็คือ Street Glide กับ Road Glide อ่ะคุณผู้ชม แล้วยิ่งถ้าปี 2024 เนี่ยมาในโฉมใหม่รูปใหม่ ให้เทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาเนี่ยผมเชื่อว่า มันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะแล้วผมก็เชื่อว่า อาจจะเป็นไปได้ด้วยซ้ำที่เขาจะ ทำออกมาแบบนี้ ในรูปแบบที่ผมคิดนี่แหละหรืออาจจะเป็นไปไม่ได้เลยก็ได้นะครับอันนี้เป็นแค่ ข้อมูลที่ผมมีนะตอนนี้แล้วก็แบบคิดวิเคราะห์นะครับในสไตล์ Porjai Rider กับข้อมูลที่ผมเคยมีแค่นั้นเองนะฮะ ก็ต้องรอติดตามนะครับในวันที่ 24 มกราคม 2567 นะว่าจะออกมาแนวไหนนะฮะหรือหลังจากนี้เนี่ยเขาอาจจะมีแบบปล่อยคลิปปล่อยอะไรให้เราแบบรับชมมากขึ้นเนี่ยเดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีละกันนะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดในมุมของผมนะครับถ้ามองเรื่องราคาถ้าสมมตินะในสมมติในส่วนตัวเองเนี่ยถ้ามันมารูปลักษณ์รูปทรงแนวเดียวกับเจ้าตัว CVO ในปี 2023 เนาะ อย่างตัว CVO เนี่ยแม่งมัน3ล้านแล้วใช่ปะมัน3ล้าน ก็3ล้าน1 3ล้าน2อ่ะมันค่อนข้างสูง แต่ถ้าเขาเอา โฉมเนี้ยมาจับอยู่ในตัว Street Glide แล้วก็ Road Glide ตัวธรรมดาเนี่ย ราคาเหรอถ้าณปัจจุบันในปี 2023 เจ้าตัว Street Glide แล้วก็ Road Glide เนี่ยมันก็ไปล้าน6ล้าน7แล้วนะ มันก็มีเท่าไหร่นะล้าน5ล้าน6ล้าน7นี่แหละประมาณนี้ครับ ถ้าทำมาในรูปแบบโฉมนั้นเนี่ย ดีไม่ดีเนี่ยผมว่าได้มีแตะ2ล้านนะ ก็ต้องรอดูว่าเขาจะมาในรูปแบบไหนเรื่องของราคาเนาะแต่ผมเชื่อว่าแม่งราคามันกลับมาแล้ว มันกลับไปเหมือนตอนที่ นำเข้ามา มันไม่ได้เหมือนตอนราคาที่มาประกอบในประเทศไทยแล้ว แต่ก็ไม่แน่นะครับก็ไม่แน่เขาอาจจะราคามันอาจจะไม่ได้แพงเกินไปขนาดนั้นแต่เนี่ยก็อยู่ประมาณล้าน8 2ล้านเนี่ยผมว่าต้องมีถ้าเป็นโฉมนั้นนะ แต่ก็ไม่แน่นะครับอาจจะไม่ใช่อย่างที่ผมคิดก็ได้ หรือคุณผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไร ก็ลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับว่า เขาจะมีการปรับเปลี่ยนปรับปรุงอะไรยังไงเนาะหรือใครมีข้อมูลก็มาแชร์กันนะครับเป็นคร่าวๆแล้วกันอย่าไปเชื่อผมมาก <laughs> แต่ถ้ามาแนวที่ผมคิดเนี่ยโอ้มันจ้าบเลยครับสุดยอด ที่สุดเลยแหละ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไว้มีอัปเดตข้อมูลอะไรเพิ่มเติมหลังจากนี้เนาะก็เดี๋ยวมาอัปเดต อาจจะไม่ได้ทำคลิปหรือว่าอาจจะ ไปลงไว้ที่เพจ Porjai Rider แล้วกันนะครับว่ารูปลักษณ์รูปทรงหรืออาจจะมีแบบแนวทางของเจ้าตัว Street Glide แล้วก็ Road Glide ในปี 2024 เนี่ยเป็นอย่างไรเนาะก็ไว้มาติดตามชมกันทีแล้วกันนะฮะ โอเคยังไงวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวไว้มีข้อมูลเกี่ยวกับรถ Harley Davidson ในปี 2024 อะไรใหม่ๆมาอัปเดตก็เดี๋ยวมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับชมกันละกันวันนี้ก็ถ้าหากชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมยังอยู่นะครับ Porjai Rider นะฮะ เดี๋ยวไว้มีโอกาสออกไป ขี่รถเที่ยวกันนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ